สามก๊กฉบับฟันแหลกนะครับพูดชื่อนี้คอเกมยุคเก่าสมัยเครื่อง PlayStation สองเนี่ยอาจจะรู้จักกันมากมาย แต่ชื่อเกมจริงๆของมันก็คือ Dynasty Warriors ที่เข็นออกมาให้เล่นกันหลายต่อหลายภาค และสำหรับภาคใหม่นี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจากที่เราเลือกเอาเหล่าวีรบุรุษในสามก๊กมาเล่นและตะลุยด่าน เราจะได้รับบทเป็น Nameless Hero หรือวีรบุรุษนิรนาม ตัวละครเฉพาะที่สร้างขึ้นมาเพื่อเกมนี้ และเข้าไปสอดแทรกอยู่ในเรื่องราวของสามก๊กแทน เราได้ลองเล่น Demo ของเกมนี้กันมาแล้วนะครับ และพบว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ใส่นัวแล้วก็มั่วกันแบบสุดๆ แต่มันก็สนุกมากเช่นกัน มันจะเป็นยังไงผมขอมาเล่าให้ฟังในวิดีโอตัวนี้ครับ สำหรับ Demo ตัวนี้เรื่องราวจะเป็นช่วงการทัพปราบตั๋งโต๊ะนะครับ ซึ่งใครที่เป็นแฟนสามก๊กน่าจะเห็นกันมาเป็นประจำอยู่แล้ว จากปากผู้พัฒนานะครับได้ระบุว่าเนื้อหาในเกมภาคนี้จะเป็นช่วงปลายยุคฮั่นตะวันออก โลกเนี่ยอยู่ในความโกลาหลครั้งใหญ่ภายใต้อิทธิพลของระบบราชการที่ฉ้อฉลและโกงกินบ้านเมือง ความอดอยากกระจัดกระจายไปทั่วทุกทิศทางนะครับ โดยเนื้อหาในเกมภาคนี้จะเริ่มตั้งแต่การปราบกบฏกองโจรโพกผ้าเหลือง ไปจนถึงศึกผาแดงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบทอมตะที่หลายๆคนรู้จักจากวรรณกรรมสามก๊ก แต่ด้วยความที่เป็นตัว Demo นะครับ ดังนั้นเมื่อเริ่มเล่นมาเราจะยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าทำไม Nameless Hero ถึงมาเข้าร่วมศึกปราบตั๋งโต๊ะด้วย อันนี้น่าจะต้องรอเกมตัวเต็มที่ทำให้เรารู้ที่มาที่ไปของวีรบุรุษนิรนามคนนี้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับเหล่าขุนศึกในสามก๊กที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาไม่ว่าจะเป็นโจโฉซุนเกียนเล่าปี่อุยกาย หรือแม้แต่ซุนฮูหยินก็จะมาปรากฏตัวในเกมภาคนี้ด้วย แม้เกมนี้จะยังเป็นเกมแนวมูโซนะครับเดินหน้าฟันแหลกหนึ่งต่อร้อยเราก็เอาอยู่ แต่ว่าในภาคนี้เราจะมีกองทัพคอยติดตามให้เราสามารถสั่งการและควบคุมได้ โดยจะเป็นตัวช่วยพิเศษนะครับในเวลาที่เราต้องเจอกับกองทัพศัตรู และที่สำคัญคือการต่อสู้ในภาคนี้หากประมาทนิดเดียวเนี่ยเราก็อาจจะเจ็บตัวหนักได้เลย เพราะว่าศัตรูในภาคนี้นะครับเอาแค่ใน Demo เนี่ยมันตีเราหนักจริง โดยเฉพาะพวกศัตรูระดับขุนพลหรือว่าแม่ทัพขึ้นไปนะครับการสแปมปุ่มโจมตีรัวๆโดยไม่ดูท่าทางของศัตรูก่อน อาจจะทำให้เกมนี้เล่นยากขึ้นกว่าภาคก่อนๆพอสมควรเลยทีเดียว และระบบการต่อสู้ก็ยังคงพื้นฐานของเกมแอคชั่นแนวนี้เอาไว้นะครับที่ Dynasty Warriors เนี่ยเคยทำมาก่อน เราจะได้ต่อสู้กับศัตรูนับร้อยนับพันนะครับโดยเฉพาะเมื่อเกมนี้มาออกเอาในยุคสมัยปัจจุบันนะครับที่เทคโนโลยีและประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์นั้นสูงขึ้น คราวนี้เราจะได้เห็นศัตรูจำนวนมากบนหน้าจอพร้อมๆกันไปพร้อมกับกองทัพของเราด้วย นอกจากการโจมตีปกติแล้วทุกครั้งที่ผู้เล่นโจมตีโดนศัตรู จะเป็นการสะสมเกจ Bravery นะครับหรือว่าความกล้าหาญทำให้เราสามารถใช้กระบวนท่าวิชายุทธต่างๆ ได้ โดยอาวุธแต่ละแบบก็จะมีกระบวนท่าที่ต่างกันออกไป สร้างความได้เปรียบและสถานการณ์ต่างๆ ในการต่อสู้ ซึ่งภาคนี้เนี่ยอาวุธก็มีเยอะมากนะครับทั้งดาบ หอก สนับมือ กงจักร แล้วก็อื่นๆอีกมากมายให้เราได้เลือกเล่นกัน และที่สำคัญเลยก็คือภาคนี้จะมีระบบ Perfect Dodge และการ Parry นะครับ การต่อสู้กับศัตรูระดับขุนพลหรือว่าบอสขึ้นไป การโจมตีบางประเภทจะสามารถ parry ได้นะครับหากกดถูกจังหวะ รวมไปถึงท่าโจมตีที่ไม่สามารถ parry ได้นั้น ก็จะมีการกด Perfect Dodge ที่ช่วยสร้างหน่วงเวลาให้เราโจมตีศัตรูได้ฟรีๆ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เป็นระบบทันสมัยที่เกมแอคชั่นยุคนี้ใส่เข้ามาเพียบเลยนะครับ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ Dynasty Warriors ก็ขอเอามาใส่ในเกมของตัวเองบ้าง และในภาคนี้เราจะเห็นว่าศัตรูเนี่ยมีรูปสัญลักษณ์รูปเกราะสีส้มๆ อยู่เหนือหัว มันคือค่าความแข็งแกร่งของศัตรูนะครับที่สามารถโจมตีด้วยกระบวนท่าวิชายุทธได้ โดยหากตีเกราะสีส้มๆ ตรงนี้แตกนะครับเราจะสามารถทำการ Assault หรือโจมตีรุนแรงใส่ศัตรูตัวนั้น เป็นการลดพลังชีวิตอย่างมากได้ด้วย และจะเป็นเกมแนวมุโซไม่ได้จริงๆครับถ้าขาดท่าไม้ตายหรือมุโซ Attack นะครับสุดยอดท่าไม้ตายที่สามารถใช้งานได้ เมื่อสะสมมุโซเกจจนเต็ม ภาคนี้ก็จะมาพร้อมกับความอลังการและความเท่นะครับโอ้โหกดทีศัตรูบินเป็นปุยนุ่นเลย มีใกล้ๆร้อยคนก็บินไปทั้งร้อยคนนั่นแหละครับ เรียกได้ว่าอะไรที่เคยมีในภาคก่อนหน้าก็กลับมาในภาคนี้ และอะไรที่ไม่มีก็ถูกใส่เข้ามาเพิ่มเพื่อให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้น แต่เป็นถึงเกมสามก๊กทั้งทีครับจะให้มาเดินหน้าตีรันฟันแทงกันอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องอะนะ ภาคนี้การเดินขบวนทัพและการสู้รบกันแบบกองทัพก็ยังมีอยู่นะครับ ระบบ Tactics จะทำให้เราสามารถควบคุมกองทหารของเราได้ และการวางแผนบุกโจมตีในแต่ละพื้นที่ก็จะส่งผลกับขวัญกำลังใจของกองทัพเราด้วย ภาคนี้เนี่ยออกแบบระบบมาสำคัญเท่าๆกันนะครับทั้งการต่อสู้แบบตีแหลกและการเคลื่อนทัพตามรูปแบบกลยุทธ์ รวมไปถึงภาคนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าการ duel นะครับหรือการท้าประลองแบบตัวต่อตัว อันนี้ผมชอบมากนะครับถึงมันจะดูตลกไปหน่อยนะ ก็คือระบบนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าไปต่อสู้กับศัตรูระดับขุนพลนะครับจะมีจังหวะที่เราเนี่ยสามารถกดท้าประลองแบบหนึ่งต่อหนึ่งได้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบเกมไปให้คล้ายกับเกม Souls ผสมเกม fighting เลย คือจังหวะนี้เราจะได้สู้แบบตัวต่อตัวนะครับแล้วก็ต้องหลบต้อง parry ภายในเวลาที่จำกัด หากโจมตีศัตรูจนพลังชีวิตหมดได้เนี่ยเราก็จะชนะแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับกองทัพฝ่ายเราเป็นอย่างมาก กลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเราแพ้ก็จะเป็นฝ่ายเรานี่แหละที่เสียกำลังใจ เรียกได้ว่าคนคนเดียวเนี่ยแพ้หรือชนะส่งผลกับทั้งกองทัพได้เลยฮะยังมีระบบ Companion หรือว่าสหายร่วมรบนะครับ โดยเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ก่อนเข้าสมรภูมิเลยว่าอยากได้ใครมาช่วย สหายร่วมรบของเราเนี่ยจะร่วมเดินทางไปตลอดด่านเลยนะครับ และสามารถสลับไปควบคุมตัวละครสหายร่วมรบโดยตรงได้ด้วย แต่ว่าจะมีขีดจำกัดในการสลับอยู่นะครับ ดังนั้นจะสลับตอนไหนก็ขอให้เลือกให้ถูกจังหวะ และต่อจากนี้ก็คือรายละเอียดที่ยังไม่มีใน demo นะครับ แต่มีที่หน้าเว็บไซต์ของตัวเกมที่ผมไปอ่านข้อมูลมา ในภาคนี้โลกของเกมจะยังคงเป็นยุคสามก๊ก โดยที่ฮีโร่นิรนามของเราเนี่ยจะได้เดินทางไปทั่วดินแดน แต่ไม่ได้มีแค่เนื้อเรื่องหลักเท่านั้นนะครับ เกมยังมีภารกิจเสริมในการปราบปรามกบฏ หรือช่วยเหลือกองทัพของรัฐบาลนะปะทะกับกองโจรที่พ่ายแพ้อีกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเกมยุคนี้เนี่ยต้องมีทางเลือกนะครับ เมื่อเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยผู้เล่นจะได้เจอกับทางเลือกที่สำคัญ ที่จะเป็นตัวกำหนดชี้ชะตาว่าแผ่นดินนี้จะนำไปสู่ความสงบสุขหรือความโกลาหลครั้งใหญ่ และเลือกว่าจะไปร่วมมือกับใคร เราอาจจะได้เผชิญหน้ากับคนที่เคยเคียงบ่าเคียงไหล่กับเราก็ได้ในตอนท้าย และนี่คือสิ่งที่เราเลือกเองนะครับ แต่ว่าเกมจริงจะนำเสนอออกมาได้ดีแค่ไหน อันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไป หลังจากที่เราได้ลองเล่น Demo มาแล้วก็บอกเลยว่านี่คือภาคที่ใส่นัวแล้วก็มั่วกันมากๆเลยนะครับ ชนิดที่ว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าหน้าจอเนี่ยมันรกไปหมดเลย การ Perfect Dodge และการ Parry นะครับที่พออยู่ในสมรภูมิรบเนี่ยมันมี เอ็น พี ซี เกิดทีละมากๆนะครับ บางทีมันสังเกตยากเหมือนกันนะครับ แถมระหว่างการลุยเนี่ยยังมีทั้งบทสนทนา การพูดคุยที่เกิดขึ้นบนหน้าจอตลอดเวลานะครับ แยกเวลาไปอ่านก็ลำบากพอสมควร แต่เชื่อว่าเมื่อเกมเปิดจริงจะมีการปรับปรุงการตั้งค่าให้แสดงผลบนหน้าจอได้ดีกว่านี้นะครับ แต่จาก Demo นี่บอกเลยว่ามันเยอะมากครับท่วมจอจริงๆทั้งศัตรูแล้วก็ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของเกม แต่สำหรับแฟนๆ Dynasty Warriors ไม่ว่าจะเป็นแฟนตัวยงผู้อกหักจากภาค เก้า นะครับ หรือว่าแฟนหน้าใหม่ที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ภาค Origins นี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ ตัวเกมจะออกในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้ ส่วนใครที่ซื้อตัว Deluxe Edition ก็น่าจะได้เล่นกันไปแล้วตอนที่วิดีโอตัวนี้ปล่อยนะครับ เพราะว่ามันเข้าเล่นได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมเลย ส่วนเกมเต็มจริงๆ จะออกมาเป็นยังไง ไว้เรามาพิสูจน์กันอีกทีกับ Dynasty Warriors Origins ครับ